ด้านนี้เลยครับ ครับ พี่พันนี่
มุมสุดตีนเลยอ่ะ ไม่ธรรมดา
เพราะเราคงไม่ตกหรอก
เอาสารลงไป ครับ เรื่องเอาเลยครับ
พอแล้วท่านได้อย่างเดียวครับพี่ครับ ถ้าไม่เอาไข่ก็เอาข้าวสารไปครับ
อย่างได้อย่างหนึ่งครับลูก
หัวครับ
สี่หยิบอันยังอย่างหนึ่ง
โดยทางสำนักสาธารณสุข ได้ร่วมกันนะครับกับทาง ผู้มีจิตศรัทธาเนี่ย ได้จัดทำตู้ปันสุขนะครับเพื่อที่จะเป็นการแบ่งปันให้กับผู้ที่ ได้รับผลกระทบนะหรือว่าผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากโควิด -19 ในครั้งนี้เพิ่มเติม นะครับก็จะมีในเรื่องของการที่จะมาเติมของกัน ในทุกวันนะครับแล้วก็พอเราได้ประชาสัมพันธ์ออกไปเนี่ยในส่วนของผู้ที่จะได้มาร่วมกันในการที่จะมาเติมของในตู้ปันสุขที่เมืองพัทยาเนี่ย ก็จะได้เป็นการแบ่งเบา นะฮะช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ นะครับโดยในสิ่งที่เราขอความร่วมมือกันก็คือว่า ก็จะได้ สองอย่างนะครับก็คืออย่างหนึ่งก็คือน้ำดื่ม กับแล้วก็เลือกกันระหว่าง ข้าวสาร นะครับแล้วก็ของแห้ง นะครับหรือว่าไข่ไก่นะครับเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อที่จะเป็นการ แบ่งเบาแบ่งปันกันนะครับระหว่างที่ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนแล้วก็ผู้ที่ ได้ร่วมกันในการที่จะมาแบ่งปันให้ด้วยนะครับก็ที่หน้าเมืองพัทยานะครับถ้าท่านใดที่จะ มาร่วมกันในการที่จะ แบ่งปันให้กับผู้ที่เดือดร้อนในตู้ปันสุขเมืองพัทยาก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับ
ตู้จะเปิดทุกวันวันละกี่รอบอะครับท่าน
ก็ คือจะเปิดอยู่ตลอดนะฮะตอนนี้เราก็อยู่ที่ว่าถ้าของเราหมดแล้วก็จะมีมาเติมนะแต่ก็จะมีว่าวันหนึ่งในเบื้องต้นอาจจะมีว่าวันหนึ่งจะมีสักกี่ จำนวนเท่าไหร่เวลาเท่าไหร่ นะครับก็เราก็จะดูในส่วนของเรื่องการประเมินสถานการณ์ไปตอนนี้ก็ถือว่าเราแบ่งปันกันไป